ก็ข้อเก่าสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับอีกแล้วฮ่าฮ่า โอเคเราก็ไปเริ่มกันเลยนะ เห็นแมงมุมไอ้แมงมุมฟันรอบเดียวตายเลย นี่ผมเข้าถูกไหมอ๋อถูก เรากำลังจะสร้างหอคอยกันนั่นเองหอคอยหอคอยนะมันจะหอคอย <laughs> แล้วกูจะใช้ขวานมีมีด นี่เก็บเนื้อเก็บหนัง ก็เอาบันไดไปวางก่อนเลยให้จะ วางวาง วางหนึ่ง สอง สามสี่อีกสี่อัน จะ จิบ จะเหือย่อฮ่อฮ่อ ก็ไปคาบกันเลยนะ เหลือแค่สี่ เอาเป็นหกเลยนะ โอเค ก็สร้างเลยครับ นี่ก็เป็น part ที่2นะครับ โอเค ขึ้นแล้วก็สร้างต่อเลย สร้างไม่เสร็จ ตอนนั้นนี่ใกล้สร้างเสร็จแล้วแม่ง ยังไงบล็อกหินหมดอีกนะ เอาไปตึ๊บ วางไป ตึ๊บ วางไปตึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับขอไป โอเคไป ปิดพัดลมนะเสียงมันเข้ากล้องครับ โอเคก็มาสร้างต่อเลย สร้างต่อ สร้างต่อ สร้างต่อดีว่า แล้วเราก็สร้างต่อ จุบ ขึ้นมา วาง จะทำให้เรากระโดดออกได้ เดี๋ยวต้องไปหาแกะมาอีกแล้ว โอ้ยเหี้ย แล้วก็สร้างของเขาไว้ตรงนี้หนึ่งกล่องเลย <coughs> และ ไม้นี่ขาดแคลนจุงเบยจังเลย ใกล้มืดแล้วโอ้ยขนแกะก็ไม่มีครับ เพื่อ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ ก่อนที่มันจะมืดนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ไอมากเลยครับ ตัดไม้ตัดไม้ แกะหรือเปล่า เร็วๆใกล้มืดแล้ว ไอ้หายพังเฉย อะไรรีบๆเข้าบ้าน ไอ้ห่าเราจะกดวิ่งไปดิ เนื่องจากเรายัง ไม่มีเตียงนอนเราก็ขึ้นมาอยู่ในรอยนะ จะ วาง ห้องตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ไม่ไง เก็บไปเก็บไป เก็บของไป ไม้ก็มีเยอะอยู่นี่บ่ะ เดี๋ยวถ้าเช้ามานี่ ผมก็จะสร้างปราสาท สร้างเป็นบ้านเลยไม่ต้องมาสร้างบ้านใต้ดินใต้น้ำอะไรหรอก <coughs> ขึ้นจุบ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 ตรงนี้ ซอมบี้แม่งขึ้นมาไม่ได้ แต่กูแม่งจะตกกล่องไม่รู้ ไปดูกันว่าซีวอ โอเค อุ้ยสเกลใส่เกาะ ไฟไหมเนี่ยจะตายไหมล่ะ นั่นแหละปัญหา โอเคกูยอมไฟก็ได้เว้ย แต่ก็กระโดดไม่ได้แหละกระโดดนี่เจ็บตกเจ็บแน่ ลงอยู่วะทำไมมันลงยากจัง <coughs> ไปไฟกับสเกลเลยเนาะ เผื่อได้ธนูหรือชุดเกราะมา โอ้ยเหี้ยตายไงมาแล้ว ไม่ทันอะไร ไอ แมงมุม ก็มา จะใหญ่ไหมครับ เจาะไหนว่าไม่ยิงไม่เห็นเลย ออกมาออกมานั่นฟูมายิงมายิงมา โยโยโย เฮ้ยสเกล เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยไม่แล้ว วางบล็อกวางบล็อกวางบล็อก หาที่หลบหาที่หลบโอ้ยเหี้ยจะตาย ไอ้ไปอยู่แล้วไปแล้วครับไม่อยู่ไม่ไหวนี่ตายหานี่เอานึงยิงมาแล้วยิงได้ตูดมาแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยตกตายมัน จะตายหาจะตายหา บ้าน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  โอ้โหแม่งเลยยิงกูจังเลย เกือบตายแล้วไหมล่ะ กูนึกว่า เกือบตายหาเลย เกือบตายเลยเนี่ย เราก็มากินข้าวกันก่อนกินเนื้อกินข้าวเนาะ เดี๋ยวก็ไปเงียบเงียบ ให้เลิกกิน เดี๋ยวระหว่างที่รอเราก็ไปขุดหิน ไปขุดเหล็กขุดอะไรกันเลยนะครับ มีทอสไหมมีอยู่3 โอเคไปเลย ขุดดินไปเลย ขุดดินไปเลยนะ แป๊บหนึ่ง แบตผมลดเร็วเด้งเต็มเลยสัสเอ้ย โอ้ยทำไมแม่งแบตแม่งลดเร็วชิบหาย นี่เจอเหล็กแล้ว นี่เอาขุดเองเค โอ้เหล็กเยอะจัง เอาไปเก็บ อัน จุบ จุบ โอเค แล้วก็เก็บอีก2อัน แล้วก็ขนลงไป แล้วก็ของ <coughs> ดีมาก เริ่มมืดแล้ว โอเคแล้วขุดลงไปต่อเลยนะครับ ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไป เย่ ใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอจบซีรีส์นี้ก่อนผมจะไป อัดเกมอื่นแล้วเจอถ้ำ ชุบลงมา ไอ้เหี้ย อาจจะ กูนี่แบบ แล้วครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย วันนี้ก็ bye bye